ครับวันนี้วันหยุดเราก็ มาดูสวนดอกไม้หน่อยนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ดอกไม้เครื่องดอกไม้ประดับนะครับ อันนี้ก็บอนกระดาษก็มีนะครับ อันนี้เสน่ห์จันทร์นาคนะ มี จันโกเมนนะครับ นี่ก็เงินไหลมานะด่างนะครับ นี่โชคเก้าชั้นนะครับ นี่ยังไม่โตนะครับ เก้าชั้นนะครับ นี่โชคเก้าชั้น นะครับ ก็ เขาเรียก ลายหินอ่อนนะครับ ที่ตอนซื้อมาเขาเรียกลายหินอ่อน ตอนนั้นซื้อมา ต้น350ตอนนี้ก็โตแล้วครับ ปลูกมาหลายปีครับ4 ปีได้แล้วครับต้นนี้ ครับ โชคเก้าชั้นนะครับ อันนี้ก็โชคเก้าชั้นอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลายหินอ่อนนะครับ อันนี้มีฝักด้วยนะครับ ก็ มีฝัก ก็รอ มันดีดออกนะครับ ก็จะเพาะเมล็ดดูนะครับ ครับอันนี้อีกฝักหนึ่งนะครับ ฝักนี้เริ่มดีดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องเก็บแล้วนะครับ ครับเริ่มดีดแล้ว ครับ ครับเดี๋ยว จะต้องเก็บ ฝักนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน ดีดออกแล้วนะครับ จะเพาะดูนะครับ นี่เป็นโชคเก้าชั้นต้นนี้ประมาณ5 ปีได้ 5-6 ปีนะ ต้นใหญ่นะครับ ตอนนี้ใส่เข่งนะครับ ใส่เข่ง ก็ ไม่รู้วิธีเพาะนะครับ ก็ ทำแบบบ้านๆนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งไม่รู้ชื่อพันธุ์มันนะครับ แต่ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ดำนะครับ อันนี้ก็โชคเก้าชั้นนะครับ พอดีไม่ได้แตกตากแดดเยอะนะครับ อันนี้ก็มีฝักนะครับ ครับมีฝัก ก็เดี๋ยวรอให้มันดีดก่อนจะลองเพาะดูนะครับ ครับก็ไม่รู้พันธุ์อะไรแต่ใบใหญ่มากครับ ซื้อมาจากตลาดลืมชื่อแล้วครับ ตอนซื้อมาก็200ต้นละ200นะครับ ต้นนี้ปลูก ประมาณ5ปีนะครับ ตอนนี้ก็ใส่กระถางไม่ได้แล้ว ต้องใส่ เข่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ใบก็สวยตามสภาพครับ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับรดน้ำอาทิตย์หนึ่งก็ทีหนึ่งอย่างนี้ครับ โชคเก้าชั้น ก็ใครรู้วิธี เพาะหรือเก็บ เมล็ดก็แนะนำมาในคอมเมนต์เลยนะครับ จะเอาไปใช้ครับ อันนี้ก็ไม่เคยเพาะนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาก็เพิ่งเห็น นี่ครับมีเมล็ด นะครับ เพราะเมื่อก่อนมันเคยมีเมล็ดทีหนึ่งแล้วมันหัก ก้านมันหักครับ ก็เลย ไม่ได้สุก อันนี้สุก ครับ อันนี้โชคเก้าชั้นนะครับ ราคาก็ไม่รู้นะครับว่าเขาขายกันเท่าไหร่ไม่รู้ ปลูกไว้เพื่อประดับสวยงามนะครับ จะประดับร้านนะครับ ก็เลยไม่รู้ แต่ตอนซื้อมาก็200กว่าบาทนะครับตอนนี้200กว่าบาท อันนี้ก็ซื้อมา200กว่าบาท ครับ เป็นโชคเก้าชั้นนะครับ โชคเก้าชั้นก็อีก ก็กว่าจะออกใบสวยนี่ก็ยากนะครับ นี่ อันนี้ปลูกมาเป็นปีเลยครับ ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ เขาบอกว่า สีดำแต่ยังไม่เห็นสีออกเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสีอะไรต้องรอให้มันโตกว่านี้นะครับ ครับ ครับใครรู้วิธีเพาะก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ นี่ครับ นี่คงต้องเอาถุงมา มัดไว้ก่อนครับกันร่วงครับกันแมลง กันนกด้วยนะครับ แต่นี้ก็ หลุดออกมาแล้ว ดีดออกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ต้นไม้ก็เยอะนะครับ ไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ มี นะครับ อันนี้เขาเรียก10 กะรัตนะครับ ตอนซื้อมา10 กะรัต ก็มีเสน่ห์จันดำนะครับ นี่เศรษฐีเงินหนาครับเศรษฐี จันดำนะครับ อันนี้ก็นางไหมก็มีนะครับ อันนี้กวักดำนะครับ กวักมรกตดำนะครับ สนีจันขาว นะครับตอนนี้ สนีจันขาวครับ อันนี้ต้น โดน แดดแรงมากครับใบไหม้เลยครับ แดดแรงมาก อันนี้ ต้นโคตรรวยนะครับ แดดแรงมาก นี่ก็ เลมอนนะครับ เลมอนด้วยนะครับ ครับนี่ก็กวัก ดำนะครับกวักมรกตดำนะครับ ครับอันนี้เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ เขาเรียกว่าลายเมฆนะครับ ชื่อเขาบอกว่าลายเมฆ ลายเมฆ รวยทรัพย์ลายเมฆ พุ่มใหญ่แล้วครับกระถางอย่างเดียวก็700แล้ว เฉพาะกระถางนะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ ในกระถางนี้มี2ต้น สองต้น ครับ